โอ้ย
ออมกบเจ
หอมห่วยห่วย ออมกบมื้อนี้พ่อ
จัดไปสวัสดีครับ
จ้ะ สวัสดีจ้า
มื้อนี้นะฮ้อยเผือกวิถีอีสานเฮามาบ้านเลยครับผมมาบ้านมาซอง ย่างกบอยู่ร้านเรียบร้อยแล้ว มื้อนี้สิมีหยังก็แม่
เฮ้ย
ฮะ
สิออมกบ
ออมกบ
จ้ะ ไปซอยกันเฮ็ดคนละไม้คนละมือ
ครับผม หอมเนาะ
ตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงแต่มันจังหอมเวลาเขาออมกบ
โอ้หอมตะไคร้ครับผม ออมกบแบบบ้านๆเฮา
จ้า
นี่ นี่แหละครับผม เด็ด เฮาก็ติเฮ็ดแบบลักษณะของอาหารป่าครับผมคือว่า เฮาเฮ็ดตามสภาพแวดล้อมที่เฮา เฮ็ดแหละครับ ตำให้มันละเอียดเลยครับผม
เอาตอนละค่ำตอนละค่ำเนาะ
โอ้ยเฮ็ดแบบบ้านเฮาเลยแม่เอา ตอนใหญ่ๆโลดกระดูกกระเดี่ยวบ่ต้องออก
นี่ละนี่ละกระดูกมันอ่อนอยู่กบยังหน่อยอยู่
แม่น จัดไปจัด
นี่
แหลกแล้วแม่เลย แหลกเรียบร้อยอ่ะ ลูกทุ่งลูกทุ่งพี่น้องเอ้ย ความกบบ้านเฮา เอาผักข้างเคียงมีหยังแม่
อันนี้ผัก ยังก็ลืมซื้อผัก
เอ้ยผักกระแยง
เอ้
โอ้อย่างนี้เนาะ
ย
มะเขือกระใส่
ใส่
อ๋อ เดี๋ยวไปเอาทัพพี่ก็
อะไรบวบ โอ้บวบอ่อนบ่ต้องออกเปลือกมันออก มันจังสิหอม นี่
ครับผมโอ้ยได้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยว ยินน้ำจักหน่อยครับผมเอาน้ำใส่จักหน่อย พ่อคุกคิกพ่อคุกคิกพ่อครับผม มาน้ำปลาแดกมาแม่ ออมกบแบบบ้านเฮานี่ก็เป็นลักษณะนี้แหละครับผม สไตล์ ออกแนวอาหารป่าจักหน่อย น้ำปลาแดกแม่
อืม
ใส่
นัวนัว
มันต้องนัวๆครับผม เอามาแม่
ผักนี่ก็เตรียมหั่นไว้เรียบร้อยแล้วเอาบักบวบกับบักเขือใส่ก่อนแนวสุกยากนี่แหละจ้า
เอาใส่
เอ้ย
ครับผมสาเหตุที่ใส่บักบวบกับบักเขือได้เพราะว่าเพิ่นสุกยากจังหน่อยครับผม
แม่นจ้ะ
แต่กบเฮามันเรียบร้อยแล้วมันสุกแล้วอ่ะ โอ้ยหอมยังหนักคุณแม่
เติมน้ำอีกสักน้อยกัน
แม่นเอา เติมจังหน่อยเพราะเพิ่นแห้งเกินไปเนาะ
น้ำจะออกจากบวบกับพ่อแล้ว
แม่น
จ้ะ
หอมเครื่องหิวข้าวพร้อมครับผม
ผงนัวใส่ไปพร้อมรส
ห่วยห่วยห่วย
เป็นพอ ต่อสักหน่อย เดี๋ยวต้องซีมันก่อนว่า
เอาชิมชิมชิม
น้ำปลาร้ามันพอบ่
นี่ซ่อนเนี่ย มา
ลงตัวแล้วพ่อ
โอเคมา
ปิดฝาไว้จักหน่อยกัน
โอ้โห คุณแม่ เดี๋ยวให้พ่อชิมก่อน
พ่อ
บ่ได้ชิม
เรียบสุกเรียบร้อย
ผักเลยแม่ ผักกระแยงผักอีตูเอาใส่ประโยชน์อยู่ในนี่ ไป ท่านผู้ชมครับเอา
นี่ละของแซ่บ
แม่น
ตบท้าย
ตบท้ายด้วยหยัง
ข้าวคั่วนิดนึงเพราะมีกลิ่นหอม
ว่า
แม่นคนใดบ่มักข้าวคั่วก็บ่ต้องใส่ได้แต่เด้อ
แม่นครับผม
แต่ว่ายายน้องมักกินข้าวคั่วเวลาเฮ็ดออม เรียบร้อย
สุดยอดเลยคุณแม่เอ้ย ไป
ไป
มากินข้าวหวานนี่เรียบร้อยแล้วเด้อบานเนี่ยโอ้ย
แล้วแล้วบัดนี้ <laughs> หาผ้าเขาลงแล้วก็มีแต่สินวลนั่นตัวมาเด้อเด้อ
บอลลี่ล่อละบาทเนี่ย
จ้ะมาเด้อพี่น้องทั้งแก่ทั้งไก่
พี่ แจ่วอัน ไอ้ผู้ไทย ของน้องน้อย
<laughs> โอ้บักพริก สุดยอดเลยละตำเจียว
ไทย ตำแจ่วแบบนี้เป็นเขาว่า แจ่วแบบ ไทยดำลำพันธ์
<laughs>
คือแจ่วดำ แซ่บครับผมใส่ผักกระแยะพร้อม
ซิม หอมห่วยๆซิมซิม เบิ่งเลยยายต้องสิตำเจียว โอ
อืม้
ย
โอ้ย
ยอดกฐิน
ผักนี่เก็บมาซื่อๆเนี่ย แล้วที่กินกับหยังมีแต่ผัก
อ้าวเจียวนี่เดียวพอ กินผักแน่เอาแล้ว
บ่
<laughs>
ฮะ
มันจะได้ย่อยง่ายๆ
จริงแล้วคันไผ มีผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ในบ้านก็เลาะกระดูกให้เพิ่นก็ได้ครับผม สำหรับนายฮ้อยครับยายนงกินเคยกินแบบนี้ คันบ่ได้ถือกระดูกกระเดี่ยวคือสิบ่แซ่บ
กบมันยังอ่อนอยู่กบยังหน่อยอยู่ กบยังเพิ่งในเถา
บ่ยันค่าข้อเพิ่นนะ บางคนเพิ่นบ่มักกระดูกก็เลาะเอาครับผม หนังเนืองเอาบ่เด้สายบ้านเฮาอะ
<laughs> บ่มีได้ถิ่ม
อืม งู แซ่บพี่น้องแซ่บครับ ออมแบบนี้เนี่ย หาผักมาใส่หลายๆเลยผักตอกผักใส่มัน ใส่เข้าไป อืม
อืมเจ้าก็แซ่บ
อืม
อ่อมก็แซ่บ
กินหน่อยๆแต่มีคุณค่าทางจิตใจครับผม พอได้คิดฮอดบ้าน
<laughs> อืม
เด็กน้อยบางคนน่ะสิบ่เคยเห็นว่า กินทำนี่ก็สิพอแล้วแลงอยู่บ่
<laughs>
มันสิบ่ตบท้ายด้วยมาม่าก๋วยเตี๋ยวบ่ครับผม นี่แหละ วิถีบ้านเฮากินแบบนี้ครับผม บ่มีการอย่างอื่นอีกแล้ว พ่อแม่พากินแบบนี้ล่ะ
ได้กินอ่อมกบก็สุดยอดแล้ว เป็นอาหารวิเศษแล้วมื้อนี้ <laughs>
แฮงออมกบหน้าแฮงคักเนาะแมว ช่วงนี้กบเขาง่ายตัวแม่นบ่
อืม
แต่มัน
ไปหาน้ำเพิ่น
อากาศหนาวเนี่ย กบเขาง่าย หนูจำศีล หาขุดหนูตัว
แต่ก่อนน้ำขอบสามันจะเป็นปุงปุงอิงปิงอยู่ไปขอบปุงปุงปุงนี่ มืองัดตลอดมันหลายแต่ก่อน
ทั้งเขียดอีโมทั้งกบแล้ว
ค่ะ แต่เขียดอีโมเนี่ยก็ยังเห็นง่ายเลยพ่อ เคยเห็นอยู่เด้ เขียดอีโมของไงมันตัวใหญ่
นานี่ นั่นตัว น้ำหน่อยน้ำแมงจีซ้อน เขียดบักมื่น <laughs> เรื่องเขียดบักมื่น พี่น้องอาจจะบ่เคยเห็นเขียดบักมื่น
เคยเห็น
มันคืออันเขียดอีโมแต่มันตัวน้อยกว่าเขียดอีโม
<laughs>
ตัวซ้ำน้อยกว่านิ้วไฟ
อืม แซ่บเด้
เอาเอื้อยไปกอดงดเลี้ยงว่าซั่น
อืม
สำหรับคนแขวบ่ดีก็ พยายาม เรื่องกระดูกกระเดี่ยวกบนี่ก็ระวังครับ
ยำตึกมันหอมเด้พ่อ
แม่น
<laughs> ยายน้องบ่อยากตับออก <laughs> ยำตึกกระดูกกบนี่มัน หอม ขาจักหน่อยมันยังหอม <laughs> บักนาวกำลังแก่ได้ระวังมันหล่นใส่เด้อ
ต้นหัวเนี่ยต้นมะนาวครับผม ขอ
เก็บตัวนี้แน่ซื้อตลาดแน่ไปตำบักหุ่งใส่พี่ใส่น้องมาสดๆ
อยู่บ้านก็มีแต่ ผักมีพี่หญ้าหลายอยู่ ปลูกกินเองครับปลูกใส่กระถาง พี่น้องที่ไปเอาไปเลียนแบบก็ได้ครับผมบักนงบักนาวบ่ได้ซื้อได้อยู่นี่
มันสิหกแน่กะ คือว่า
มีแต่ของกินบ้านเฮา
<laughs> มันมีประโยชน์นะ แซ่บเนาะ
เอาละพี่น้องครับ เฮ็ด ออมกบแบบบ้านๆครับผมเฮ็ดให้ ลูกหลานเบิ่งเฮ็ดให้พี่น้องมันเฮาที่มาอยู่ทางไกล
จ้า
ได้คิดถึงอดีตจังหน่อย ข้อสำคัญคือย่างนั่นกันเด้อครับ กบมันค่อยหอม พอย่างแล้วค่อยมาสับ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 แล้วมาคั่วอีกเทื่อนึงครับผมเพื่อให้เพิ่น เข้าเครื่องเนาะ
จ้า หนังมันสิได้บ่มื่นนะหนังมันสิได้แห้งๆกรอบๆแซ่บ
คันคั่วคันเฮ็ดกบสดนี่เพิ่น มันเป็นจังได๋บ่ความรู้สึกน่ะนะ
หนังมันบ่แห้ง
หนัง
เวลาเราคั่วจ้ะ
มันบ่กรอบมันบ่แห้งครับผมเอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ คนที่บ่ทันได้กินข้าวก็มาลุกขึ้นมากินข้าวนำกันเด้อคนที่ล้มหมอนนอนเสื่ออยู่ก็
จ้ะ จ้ะ
มีเหี่ยวมีแห้งขึ้นเนาะ
มื้อนี้ยายนกกับนายฮ้อย
มีกำลังวังชาขึ้น
ออมกบสู่พี่สู่น้องกินจ้ะ
ครับผมสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแห้งกันทุกท่านสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า